อ๋อพลังงานลบต้องเคาะกระเป๋งก่อนปง
ประมาณมีของเล่นเยอะ
อืม เขียนคำว่าโอมเข้าไปอีก
อ่า อ่าเอามือมือวางไว้เอามือวางไว้ข้างบนเอามือซ้ายมือซ้าย อธิษฐานจิตแล้วได้เลยเราจะปฏิบัติธรรม จะไปแนวแนวทางไหนสายไหนอะไร โอเค จบแล้วตัดครึ่งตัดครึ่ง
ใช้ไฟ
ตัดครึ่งอ่า
ตื่นเต้นไหมพี่
อาจจะ อาจจะเปิดความเปิดหงายเปิดความเปิดหงาย
ตื่นเต้นไหม
ง่ายเลยค่ะ
หงายเลยนะเออเออหงายนี่แบบนี้นะหงายนี่ยกขึ้นมาแบบนี้ฟึบนี่อ่าถ้าคว่ำนี่อ่าแบบนี้เปิดอ่าเปิดแบบนี้อ่า
อืม
เห็นไหมหงายถ้าคว่ำมาใช่อ่าหงายก็ขึ้นมาอย่างนี้อ่าโอเคไหม เราเอาเอาทางนี้ก่อนดีกว่านะจะมาชอบทางนี้ก่อนเปิดหงายเปิดเปิดหงายเลยนะหงายปุ๊บเห็นไหมอ่าหงายเลขแปด
หาย โอ้เคาะ
อ่าเลขแปดปฏิบัติธรรมนี่จะคุยถึงเรื่องอะไร
บรรลุ
ไม่ใช่บรรลุเลขแปดไม่ใช่เลขแปดนี่เห็นไหม
มาถูกทางไหม
ขีดเนี่ยมันมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวตัวของเอ่อตัวของเขาเนี่ยคือข้างบนใช่ไหมตัวข้างล่างนี่คือตัวที่อยู่ตามมาเนี่ยเป็นตัวเขาแต่ตัวอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นข้างบนอ่า
อ๋อ
เมื่อเขาถามเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องต้องต้องเอ่ออันนี้แปดเนี่ยคือว่า ข้างบนหรือว่าเบื้องบนเนี่ยให้โอกาสให้ปัญญาให้ความรู้ให้อะไรเยอะมากแปดนี่เป็นในปัญญาหรือว่าถ้าถามธุรกิจเนี่ยจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองด้านบนเนี่ยอันนี้มันถามปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่มีคู่กรณีอ่ะ ใช่ไหม
อืม
ถามเข้าใจไหมไม่เหมือนว่าถามความรักอะไรนะอันนี้ไม่มีคนเลยแต่เราก็ยกถึงว่าเบื้องบนให้โอกาสให้ปัญญาให้ความรู้เยอะแหละแต่เขาไม่รู้จักไปอันนี้
ใช่ขวา
ไม่เคยคว้าหรือว่าไม่ลงมือทำถ้าพูดถึง
อืม
ครูบาอาจารย์บอกให้ได้แค่ว่าประตูอยู่ตรงนั้นนะทางออกอยู่ทางนั้นแต่คุณไม่เดินคุณไม่ไปสุดท้ายก็เป็นไง
ไม่ถึง
มันก็มันก็มันมันมันไม่ไปมันยืนเนี่ยมันมันเห็นประตูอยู่นั้นแต่มันไม่เดินออกไปอ่ะ
ออกไม่ได้ เออแต่มันออกไปไม่ได้
มันก็ยังไง อ่านั่นแหละมันก็คือว่ามันมีโอกาสมันรู้มันมีปัญญาแต่มันไม่ปฏิบัติอ่าเนี่ยถ้าเราว่าเนี่ยบางทีเลขแปดเนี่ยต้องปฏิบัติอ่าเท่านั้นเข้าใจไหม
ตรง ไอ้ยะเซนถึงถึงเลยเนี่ย
อ่า อ่าโอเค
อ่ามีอาการแล้ว
ต่อไปอึ๊บเห็นไหมเลขสองแต่ก็สับสนดีสับสนนี่ยังไงว่าเอ๊ะจะปฏิบัติสายไหนดีมหายานหรือว่าเถรวาทหรือว่า เราจะเรียกไหนเจ้าแม่กวนอิมหรือว่าจะเอาอรหันต์เจ้าโพธิสัตว์หรือว่าจะอะไรมันสับสนว่าสองทางเนี่ยมันจะไปทางไหน
เจ้าแม่จามทีวี
สมมติว่าจะเอาไปทางไหนสับสนไหมใช่ไหมบางทีสับสนไหม จะไปไม่สับสนนะ
อ้าว
ไม่สับสนนะไม่มันเหมือนกับมีมันยังไม่มัน
มันแต่แต่ว่ายังมันมันยังไม่ยังไปไม่สุดค่ะ
แยกแยะ ก็นั่นเนี่ยไปไม่สุดไงแยกกำลังแยกแยะอีกกำลังสังเกตอยู่อ่าใช่
ยังแยกแยกแยกอยู่
เห็นไหมเลขสี่เอ่อของเราเนี่ยเนี่ยต้องไปเอ่อเขาว่าต้นตำรับเจ้าเก่าอ่าอะไรนะ เจ้าสำรับแล้วเลขสี่เนี่ยต้องถ้าเรียนรู้อะไรปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องไปสายไหนสายที่ว่าเราสมมติเรื่องการแพทย์เราก็ต้องไปสายที่ต้นตอต้นตำรับมันเลยอ่าอะไรแพทย์โบราณอะไรโบราณ
อืม
ปฏิบัติธรรมถ้าก็ก็อริยสัจสี่อ่าอะไรพรหมวิหารสี่อะไรสี่สี่ที่ว่าว่ามันเป็นอะไรนะคือว่าอ่าอะไรที่มันของเก่าเก่าๆอ่าของเราเราจะชอบเรียนรู้ของเก่าๆของโบราณอะไรต่างๆเลขสี่
ใช่ค่ะ
มัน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 จะอัน
จริงไหม
จริง
นี้อ่า มันจะเป็นแบบเก่าเกือหรือยิ่งพันปีสองพันปีห้าพันปีหกพันปีเนี่ยอ่าอันนี้ถ้าดูหน้าตานี่ก็
เก่าอยู่แล้ว
อ่าอ่าชาแมนเหมือนกันนะดูเนี่ยหน้า เหมือนเลขเจ็ดเห็นไหม
เจ็ด
ของเราเนี่ย ครูบาอาจารย์อยู่ที่ไหนอยู่ในตัวเรานี่แหละหนังสือตำราอยู่ในตัวเราเราไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนการความรู้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในตัวเราเราวิ่งไปแสวงหาทั่วโลกไปแสวงหาทุกสำนักสุดท้ายอ๋อไม่เจอมันอยู่ในตัวเราหมดความรู้เนี่ยมันมีในอยู่ในตัวเรา
อืม
เห็นไหมสุดท้ายเป็นไงต้องตัดสินใจลงมือปฏิบัติธรรมละไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปวิ่งหาตรงไหนไม่ต้องสงสัย
อืม
เห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน ต้องลงมือทำเลย เห็นไหมสิบอย่าไปตั้งความหวังไว้เยอะไม่ต้องต้องเปลี่ยนตรงความคิด
เออ
เห็นไหมบางทีถามเรื่องปฏิบัติธรรมเนี่ย ใจเนี่ยโอ้ยยังสละไม่ได้ ยังรักสวยรักงามอยู่ยังรักนี่นี่
ยังห่วง
บางทีถามถามไปงั้นแหละแต่ใจเนี่ยมันจะสลัดไม่ได้ยังปล่อยวางไม่ได้ยังออกจากบ้านไม่ได้แต่ใจเนี่ยมันเหมือนอยากจะไปนะแต่บางที มันมันมันมีภาระมีอะไรอยู่หรือว่าทำนองนี้นะมันมันมันยังยังไม่ทิ้งอ่ะถ้าคนจะไปอะไรนะคนจะ ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยมันสามารถต้องตัดพ่อตัดแม่ตัดลูกตัดอะไรทุกอย่างเลยตัดอะไรสมบัติอะไรต้องตัดทิ้งหมดเลยอันนี้บางทีใจมันยังยังเหมือนกับอยากจะไปนะแต่ว่ามันยังไม่ขาด เห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ ตัวเราเอง อัตตาหิอัตตนานาโถว่าเราจะออกไปจะทำอะไรมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยจริงๆเบื้องบนเนี่ยเห็นไหมเขาก็ชี้แนวทางมาแล้วครูบาอาจารย์ก็บอกแนวทางแล้วแต่เรามันอยู่ที่เราว่าจะไปไม่ไปเดินไม่เดินอะไรนะ เห็นไหมโอ้โหมาออกมาแล้วเลขหนึ่งแล้ว
เป็นยังไงอาจารย์หนึ่ง
ก็อันนี้ข้างบนไหมอันนี้ว่าอันนี้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมันก็ทุกสิ่งอย่างมันอยู่ที่ตัวของเขาเองแล้วเขาจะทำยังไงเขาจะปฏิเขารู้ตัวหมดแล้วเนี่ยเขารู้เขาตัวเขารู้ตัวเขาหมดแล้ว
อ๋อ สื่อถึงเลยเว้ย
ใช่ ไหมเสร็จแล้วบางครั้งเขาก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะมาถึงตอนนี้แล้วเขาก็ยังสับสนอยู่
อืม
ต่อไปนะแปดอ๋อปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องตุนเงินไว้เยอะๆหน่อยต้องเซฟเงินไว้เยอะๆหน่อยในธนาคารเพราะว่าหรือว่าต้องวางแผนได้ดีเพราะว่าไม่มีเงินก็ปฏิบัติธรรมไปไหนก็ใครไม่รับอย่างเงี้ยหรือว่าอะไร
อืม น้องปอกเก้า
สุดท้ายในใบสุดท้ายใบสิบสามเราใช้ทั้งหมดสิบสามใบใบสิบสามนี่คือความหมายอะไรนะ
อ๋อ สี่
ความหมายคำตอบ เห็นไหมเลขหกอ่า โอเคเลขหกใบสุดท้ายถามก็คือว่า
สี
ปฏิบัติธรรมเนี่ยของเราเนี่ยต้องไปสายโพธิสัตว์
ห้า
สายเสียสละสายจิตอาสาสายที่ว่าบริการคนช่วยเหลือคนมีแต่ให้คนตลอดเลย
แปด
บริการขับรถไปเที่ยวน้ำตกบริการขับรถไปปฏิบัติธรรมพาคนไปโน่นไปนี่คือว่าเราเป็นเหมือนกับว่าเป็นเรือแจวเรือจ้าง
สองสี่
เข้าใจไหมสายโพธิสัตว์ช่วยคนอ่ะเป็นโพธิสัตว์อ่ะ
วันนี้ได้ไปดอย
โอเคไหมอันนี้อดีตนะอดีตที่เราทำมาอยู่ในเราปฏิบัติเดี๋ยวพาคนนั้นพาคนนี้ไม่ไม่มีเรื่องอะไรก็คนนั้นขอไปช่วยหน่อยช่วยมาส่งนั่นส่งนี่อ่า เป็นโพธิสัตว์เนี่ย
จริงไหมเนี่ย
จริง
อ่าเนี่ยสายโพธิสัตว์สายอ่าพระกุชีวกยังยังไม่จบสิอันนี้เพื่ออดีตเราจะดูปัจจุบันนี่เป็นไง
โมทนาสาธุด้วย อ่าต่อไปเจ๊วาด ไอ้ยะ
ยังไม่จบ
อ่า ไม่จบยังจบใช่อึ๊บปัจจุบันนี่ก็เนี่ยต้องปรับความคิดละอ่าต้องเปลี่ยนแปลงความคิดละนะอ่า เห็นไหมเลขสี่ อ่าเลขสี่นี่ถ้ามันออกสี่ตัวใบโพนี่กับโพดำกับเลขเก้าเนี่ยแสดงว่าการปฏิบัติของเราเนี่ยเนี่ยมันบางทีนะทั้งขีดสองข้างบนข้างล่างเนี่ย
อืม
มันเป็นอ่าอ่าวิบากกรรม ถ้ากรรมอันไหนที่เรายังไม่เคลียร์เสร็จภาระหน้าที่ไม่ว่าเรายังมีลูกอยู่ยังมีพ่อแม่อยู่ยังมีคนรักอยู่เรามีอะไรเนี่ยมันจะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยยากหน่อยอ่ามันจะยากหน่อยคือว่ามันมันต้องเคลียร์อะไรให้เสร็จภาระหน้าที่ไม่ว่าติดหนี้ติดสินติดอะไรหรือว่าอะไรมันต้องเคลียร์หมดอะไรอ่า
พ่อแม่อยู่ ไม่ห่วง ไม่ห่วง
ทิ้งทิ้งหมด
อ่า ต้องทิ้งหมดก่อนเห็นไหม
ทิ้งเลยค่ะ
สี่ออกมาได้ไหมอ่าบางที เนี่ยเลขสี่อีกละบางทีเราต้องไปเชื่อมโยงกับรหัสตรงนั้นเราต้องว่ามันเนี่ยที่รหัสห้าช่วงของชีวิตรหัสอะไรมันก็จะออกมามาอยู่ในไพ่เนี่ยตัวเลขวนไปวนมาเนี่ย สิบเห็นไหมอ่ามันเราก็ต้องเริ่มใหม่ปฏิบัติธรรมโอเคเราต้องมีสร้างเลขสี่นี่ความหมายก็คือว่าเราต้องสร้างอะไรนะ ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องสร้างสำนักเราเองอ่าสำนักครูเมอ่าสำนักอะไรอ่าเป่าอโลคยาอย่างอาจารย์ไตนะสำนักอะไรเนี่ยกับแม่อาม่าเราต้องมีสำนักหรือว่างั้นเราต้องมีทีมงานของเราอ่า นะให้คนมาปฏิบัติธรรมอะไรไหมแต่ว่าโอ้โหเงินมันไม่มีนี่แหละแปดนี่เกี่ยวกับตัวเงินตัวปัญญาเราอยากจะสร้างให้เหมือนอาตมาอยาก
ใช่ค่ะ ใช่
แปดก็คือเงินไม่มี
สร้างเหมือนธรรมกายอยากสร้างเหมือนหลวงพ่อโอ้แต่โอ้โหมันวางแผนว่าเงินหายากนะดูเลยช่วงนี้ เห็นไหมเลขสองมาแล้วก็เอ๊ะไม่รู้ทำยังไงดีก็ลังเลอยู่นั่นน่ะ อ่าเลขเก้าออกมาแล้วเห็นไหมอ่าอยากจะคิดอยากเป็นเจ้าอาวาสอยากเป็นเจ้าสำนักอยากเป็นอาม่าอยากจะเป็นเจ้าทรงหรือว่าอยากจะเป็นหมอดูอยากจะเป็นโน่นนี่เราเราเราคิดเนี่ยบางทีของเราเนี่ยมันต้องไปด้านจิตวิญญาณด้วยนะไม่ใช่ว่ารักษาคนเฉพาะร่างกายเนี่ยรักษาคนเฉพาะด้านจิตเนี่ยอ่ามันต้องขับอยากไปถึงสูงสุดไปด้านถึงวิญญาณเนี่ยให้คนหลุดพ้นถึงฝั่งนิพพานเลยทำนองนี้นะอ่าสุดท้ายก็เอาได้ไหมมันหนีไม่พ้นเลยไหมมันอยู่ที่ตัวใครล่ะ
ตัวเอง
อยู่ที่ตัวเราอีกหมดอ่ะอ่า
อืม
อ่าเนี่ยไหมอยู่ที่ตัวเราหมดไหม อ่าเนี่ยมาอีกแล้วไหมเลขหกเลยอันนี้แค่คิดอยากจะทำนะอันเนี้ยการกระทำปัจจุบันเนี่ยมันต้องลงมือทำเลยปฏิบัติเลยต้องเสียสละเลยต้องให้เลย ให้ก่อนไม่ต้องไปสนใจเลยอ่าเสียให้ไปก่อนมีเท่าไหร่ก็ให้ไปก่อนไม่มีก็หาให้ไปต่อเพราะว่าของเราหกเนี่ยต้องเสียสละต้องปฏิบัติธรรมต้องเป็นพระเวสสันดร
อือืม
เห็นไหม สิบเนี่ยมันต้องเริ่มได้เลยนะทำได้เลยไม่ต้องรออ่าไม่ต้องรอวันทองคนเริ่มทำได้เลย
ปล่อยขาย
สำเร็จเห็นไหม อ่าเลขสองเห็นไหมแยกแยะให้ดีๆนะแยกแยะให้ดีๆ เลขสี่เห็นไหมสร้างกลุ่มสร้างทีม
อืม
สุดท้ายโอ้โหนี่ไง โอ้โห
ตกแปด
ปึ๊บเห็นไหมเลขสามต้องพูดต้องสอนอ่าเพราะเราต้องแบ่งปันต้องแชร์เนี่ยต้องพูดเยอะๆอ่าต้องอ่าต้องพูดต้องเยอะๆต้องแบ่งปันเยอะๆต้องแชร์เยอะๆเนี่ยที่บอกว่าเราต้องมีสถานที่เป็นของเรา
จีอาร์ อืม
แล้วเราถึงจะพูดอ่าจะร้องรำทำเพลงจะเต้นอย่างนี้ร่างกงร่างกายเดี๋ยวเราไปดูแต่ข้างบนเขาเนี่ยเขาจะร้องรำทำเพลงเต้นร่างกายไม่มีใครไปด่าไปว่ามันที่มันของกูหลับหูหลับตาเต้นไปเต้นอีเล่นกาใครจะว่าเต้นไม่สวยไม่อะไรมันไปของมันเองนะเออก็ว่าเนี่ยเราเป็นที่ของเราเราเราจะพูดจะสอนธรรมะแนวไหนแนวดิสโก้แนวล็อกแนวปาร์ตี้แนวอะไรก็เป็นของเราเพราะว่ามันเราไม่ต้องสนใจใครละเราไม่ต้องสนใจเสียงกาเสียงหมาเสียงแมวจะร้องเราก็อันนี้ไป
อืม
เข้าใจไหม โอเคสิบห้านาทีหมดเวลา
เออ ไอ้ยะหนึ่งคน
อันนี้เราดูอดีตปัจจุบันใช่ไหมอนาอนาคตเราไม่ดูแต่เราจะดูเอ๊ะเขายังไม่เข้าใจเนี่ยจะพูดอะไรจะอะไรเนี่ยเราขอแอบแอบดูขบวนการว่าเราจะ
ตรงไหม
การการทำงานงานทำยังไงอะไรนะขบวนการ ว่าตัดครึ่งตัดครึ่งจะตัดแบบครึ่งก็ได้หรือว่าจะเปิดเปิดขึ้นมาหงายขึ้นมาหงายขึ้นมาหงายนี่ขึ้นมา
ไง
หงายหงายหงายที่ไพ่ที่พี่ตัดอ่ะ
ไงไพ่
ทั้งก้อนเลย
เออ
เท่าไหร่เลขเลย
หกหก
เลขหก
แปลว่า
คะ
เออเสียสละก่อนเลย
เลขหก เนี่ยที่เขาถามว่าเขาจะไปสายเนี่ยเขามาสายเนี่ยถูกแล้ว
เหรอ
สายโพธิสัตว์สายช่วยเหลือคน
เสียเสียสละก่อน
ไอ้ยะ
รักษาคนบำบัดคนน่ะ
การช่วยเหลือผู้อื่น
พี่เมย์
นี่
จ้าบมากเลย
คือ ทางบ้านเนี่ย เมื่อก่อนสร้าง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 แล้วก็ ล้มตัวเองที่แบบพลิกแล้วก็ตอนนี้ก็ ให้เขาดูแลกันเอง
จบแล้วแต่ต่อไปจะดูจะ
อืม ไม่ไม่มันชกมาหกใบแล้วก็เอามาดึงมาหกใบนี่กัน
จะดู อ๋อหนึ่งอ๋อหกใบ
หนึ่ง สองเห็นไหมเจอเจอจ็อกเกอร์อะไรไหม
โจ๊ก
อ่าเจอเออ
อ่าจ็อกเกอร์แล้วดึงข้างล่างนี่กัน หนึ่ง
เพราะมันติดปัญหา
สอง
โอ้ติดปัญหาอีก
อืม
สาม สี่เห็นไหมอ่าก็จะดูต่อไป อันนี้ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเห็นไหม
อืม
อ่าเรามาดูเราดูเจอนี่ปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็คือว่าตัวตัดสินใจปัญหาว่าเราจะปฏิบัติธรรมอะไรอะไรอ่ะเจอปัญหาปัญหาปุ๊บเห็นไหม อ่าเนี่ยเลขมันซ้ำๆอ่ะเพราะเขาเลขเขาอะไรสามห้าแปดเห็นไหม
ค่ะ
สามห้าแปดใช่ไหมแล้วก็มีเลขอะไรอีกอ่ะ
ใช่ใช่ เลขเก้า
เลขเก้าอีกใช่ไหมอ่ะเนี่ยเลขแปดเนี่ยต้องบริหารต้องต้องจัดการเนี่ยมันต้องบางทีเนี่ยอ่ามันต้องหาที่ใหม่เป็นสมมติว่าไป ทำที่ของเขาอยู่ที่ของเขามันยังไงมันไม่ไม่ไม่ใช่มันต้องเราทำต้องต้องต้องทำเป็นที่ของเราเนี่ยนะเนี่ยแล้วก็แต่ว่าเนี่ยเราเราต้องเสียสละเยอะๆหน่อยเนี่ยเราไม่ค่อยเสียสละนะเราต้องยอมเสียสละยอมต้องยอมแบ่งปันต้อง ให้เยอะๆก่อนพูดเยอะๆแบ่งปันแชร์ให้คนได้รู้จักออกสื่อ TikTok ออกสื่อ Facebook ออกสื่ออะไรออนไลน์หรือว่าอะไรก็ถอดสอนในออนไลน์หรือว่าอะไรสุดท้ายแล้วก็สำเร็จเห็นไหมแล้วก็รวมพลรวมกลุ่มมีคนตอนนี้สี่คนแปดคนสิบคนค่อยๆมาเรื่อยๆก็สำเร็จละ
ยอดเลย
ต้องมีสำนักตัวเองถ้าสรุปได้ไหมสี่กับสามมาเรื่อยๆเลยไหมมันมันต้องว่าต้องสร้างสำนักตัวเอง โอเคจบ
ยอด จบ
อ่ะคนต่อไปเร็ว
ต่อไปร่างเจ้าแม่กวนอิมอะต่อมาดิ
อืม นี่อะไร นี่ถามอะไร
นี่นะ
ถามเอาปัญหาอะไรอ่ะ
เอาเคลียร์ไพ่ก่อนปะอาจารย์ต้อง
อ่ะ
เคลียร์เคลียร์
เคลียร์ไพ่ไหม
ก็ต้องเขาขี่ขี่เออ
เคลียร์
ถามเหมือนเขาได้ไหมหรือว่าต้องเอาปัญหา
ว่าไง ไม่ไม่ไม่ต้องคนละหัวข้อเพราะว่า เนี่ยสมมติว่ามุมปฏิบัติตัวเลขมันเราก็จะมองอีกมุมมุมมองหนึ่งแต่ถ้าความรักเราก็จะมองมุมอีกมุมมองหนึ่งอ่า
เอา อ๋อโอเคเอา เอาการงานงั้น
เอาการงานโอเคได้โอเค
ไม่รู้ว่าปฏิบัติธรรมไม่ไม่ไม่อยากรู้แล้วเอาโอเค
โอ้ยทำขั้นสูงแล้วพี่ไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยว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 เราเราอ่าเราดู
อืมพี่ทำกันถูก
เออพี่ทำขั้น
นะ
แล้วไปแล้ว
สูงแล้ว
เอาเอาการงานทางโลก
เอาการงานการงาน
เออถ้ากินเจตลอดชีวิตได้นี่ไม่ธรรมดาแล้ว
พี่พี่ พี่ พี่ว่ามามามาที่เมย์สลับกันที่กันสลับที่กันเนี่ยมันจะได้ง่ายนะ
เอาเขาเรียกไหม อ่ะ
โอเค
อ่าเจ๊
นี่
รวบไพ่สับไพ่เลย
บางคนจะมีอะไรนะรูปประคงรูปประคำหลวงปู่หลวงพ่ออะไรเนี่ย
จ่ายคนละสิบเอ็ดใบ
อ่าอะไรนะ
โอ้ยเอาให้หนูจะทำยังไงเนี่ย
มามามา
การงานนะดูตัวเลขการงานก็อีกแนวหนึ่งเลยนะมันไม่เหมือนกันนะอ่านี่เราบางทีเรา
อ๋อ
ดูไปได้เราไม่รู้จะเขามีปัญหาอะไรเราจะเดาๆไปไม่ได้มันต้องโฟกัสคำถามก่อนต้องเคลียร์คำถามให้เข้าใจก่อน
อ๋อเวลาถามคำถามหนึ่งคำถามก็ต้องเคลียร์ไพ่เหมือนกัน
ใช่ใช่ต้องเคลียร์ไพ่ด้วย
อ๋อแต่ว่า
ล้าง ล้างนี่พระอาจารย์ล้างทางซ้ายทางขวาคะ
อาจารย์วันนึงดูซ้ำกันไม่ได้ เหรอครับ
นะได้
ถ้าถ้าล้างไพ่อ่ะมันมันจะมีมีล้างทางซ้ายทางขวาค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะได้ทั้งสองอันเลย
ได้ทั้งสองอันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ไม่ได้ติดว่าล้างซ้ายล้างขวา
ตัดเท่าไหร่
แสดงว่าพี่เมย์ดูบ่อย
ตัดเท่าไหร่
อ๋อพอดีเรียนไพ่รูน
ตัด
ไม่รู้
อะไรนะ
เท่าไหร่
ไพ่รูน สับเท่าไหร่ก็ตามใจพี่
เป็นยังไง แล้วแต่พี่
แต่แล้วแต่เราจะจะสับสามครั้งเจ็ดครั้งเก้าครั้งหรือว่าอะไรก็เอา
รู้จักไหมไพ่รูน
ไม่ใช่
ไพ่ยี่สิบสี่ใบ
อันนี้ก็เราก็จะเอาแค่อะไรเนี่ยที่ที่ที่กี่ใบนะที่เอาออกมาข้างใน
สิบสามสิบสามบวกสิบ
สิบสาม
อ่าอันนั้นอ่ะอ่าใช่
สามเป็นยี่สิบหกยี่สิบหกบวก
ยี่สิบหกใบ
ก็ได้เหมือนกันอ่า
อีกหก บวกอีกหกเป็นเท่าไหร่ ที่ที่ดึงมาที่หลังสุดเนี่ย
อีกหก หกแล้วก็ข้างหน้าหนึ่ง
อ่ะ มาเลย
เป็นสามสิบสอง อาการพอดี
เคลียร์พลังงานการปฏิบัติธรรมไปก่อนอ่าแต่ที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะอันนี้จะมามีของเล่นจะมาไปไป มาทำขึ้นนี่ก่อน เอามือซ้ายวางกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติจะมามีลูกประคำมีสร้อยคอมีอะไรเราก็เอามือมาวางกันอะไรนะมีหลวงปู่หลวงพ่ออะไรที่เป็นเราเคารพอะไรเรามาวางกันอ่าวางอ่า ถ้ามีทองไม่ต้องมาวางนะเดี๋ยวหาย โอเคพอละ แล้วก็สมมติว่าเขามีกำลงกำไรลูกประคำอะไรเนี่ยก็เอาวางก่อนเป็นอัตราครึ่ง
ตัด
อ่ะ
จะดูเรื่องธุรกิจการงานเหรอ
ค่ะ
การงานได้เลย
แต่ไม่รู้ที่มันจะตรง
อ่ะจะเปิดความเปิดหงาย
หงายเลย
หงายเลยอ่ะหงายเลยเหมือนกันนะอ่า ไก่มันบอกมาแล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไปไม่ไป
งานของเราเนี่ยธุรกิจต้องเป็นธุรกิจที่อะไรนะ
อิสระ
อิสระแล้วก็ค้าขายทำมาค้าขายแล้วก็อิสระแล้วก็อาจจะมีทั้งในประเทศต่างจังหวัดต่างประเทศด้วยต่อไปต้องขยายกิจการด้วยไม่ใช่ว่าทำแค่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดปราจีนบุรีว่าที่เราอยู่แค่นั้นเราต้องขยายออกไป นะเออคือว่าแล้วเราต้องกล้าทำด้วยโอ้ตอนนี้สงครามมันมาไม่เอาย่อละหน่อยไม่ได้เลขห้านี่ยิ่งยิ่งไม่มีจำกัดนะยิ่งจะอันนี้ยิ่งจะไปไกลอะไรนะ
อืม
รู้สึกไหม
ค่ะ
เนี่ยธุรกิจเราเนี่ยติดต่อไปปุ๊บเห็นไหมเลขหกโอ้โหธุรกิจของเราเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับหยุกยาสมุนไพร
การแบ่งปันช่วยเหลือใจบุญสุนทาน
การช่วยเหลือว่าให้คนโดยไม่หวังไม่เอาเลยเราทำยาเนี่ยโหลาเป้เนี่ยมันดีมากเลย จะทำแจกเลยอะไรเนี่ยตอนนี้โฆษณาลาเป้อยู่นะครับมาฟังเลย
เออ
สมมติเราทำยาอะไรก็ได้ที่เราทำมารู้สึกว่ามันดีแล้วเอาสักชนิดหนึ่งก็เลยให้ไปเลยแจกเลยกินไปเดี๋ยวคนหายบอกโอ้โหตอนตอนไม่มีตังค์เนี่ยเขาไม่ไม่ไม่ได้ซื้อเขาไม่อะไรเขาได้กินมันหายปั๊บโอ้โหยาคุณแม่
อ่า
วาสนาเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ยฉันเป็นโรคกระเพาะจะมันหายเลยคนก็จะปากต่อปากเดี๋ยวก็ตอนหลังก็เขาจะกลับมาซื้อเองนะ
มีหมด ที่มีอยู่แค่สี่
ทำไมถึง
ค่ะ
ต้องให้ก่อนให้เขาลองกัน
ตัวเลขเลขหกเลขกัน
ค่ะ
เห็นไหม
ทำไม
เนี่ยบางทีเลขหกไหมอันนี้เราก็ให้มาเยอะแล้วนะแต่ยังให้ไม่พอ
โอ้ยังให้ไม่พออีก
เพราะว่าแท้เนี่ยอันนี้มันอยู่ที่ตัวเราไง
ค่ะ
ยังให้ไม่พอเรารู้สึกว่าเราเราเหมือนว่างกไปหน่อยหน่อยว่า
โอ้ยไม่คำว่างก
แบบเหมือนกับ คนขายก๋วยเตี๋ยวสังเกตไหมก๋วยเตี๋ยว ชามละสิบบาทโอ้โหมันรู้สึกว่าเถ้าแก่ร้านนี้มัน เมตตานี่ชามละสิบบาทแต่กินไปสามคำหมดละเงี้ยนะยังไม่ทันอิ่มเลยต้องซื้อสักสิบชามถึงจะอิ่มเงี้ยมันมันเหมือนเหมือนว่าบางครั้งมันเหมือนกับคนสังเกตคนที่มันใจบุญใจบุญไหมแต่มัน มันไม่ใช่มันอะไรนะ
บุญไม่สุด
มันมันไม่ถึงที่สุดมันไม่ได้ให้แบบว่ามันไม่ได้ให้จากใจนะให้แบบว่า ไม่หวังไม่เอาไม่เป็นอะไรเนี่ยมันบางทีการให้มันต้องแบบว่าไม่หวังไม่เอาเป็นนะที่หลวงพ่อคุณบอกยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ให้คนเหมือนกับขี้เอาไปโป๊ะอะไรไม่ต้องเอาหวังว่าที่จะเอามาคืนหรือว่าอะไรนองนี้แหละ เลขสี่เห็นไหมอ่า อ่าหกใช่ไหมให้แล้วก็สี่นี่ก็อะไรอ่ะการงานการงานใช่ไหมเนี่ยเราต้องมีบริษัทบริษัทแล้วก็ต้องมีองค์กรเราต้องมีทีมเราใหญ่ๆ
พี่โอพี่โอมียานที่ห้อง
อ่า ถ้าทีม ถ้าทีมของเราไม่แน่นหนาเราไม่มั่นคงสมาชิกเราไม่เยอะเราก็ลำบากเหมือนกันนะเราจะทำคนเดียวเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้กว่าจะสำเร็จมันเหนื่อยเราต้องทำเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นองค์กรเป็นอะไรตั้งมูลนิธิตั้งสมาคมเรามาดูคุณปุ๋มนัทอะไรปุ๋มปนัดดา
ยาดม ยาลมยาอมยา
คุณกันจอมพลังเห็นไหมพอมีทีมมีอะไรปั๊บทั้งกล้องทั้งอะไรปั๊บเนี่ยโอ้โหจะใครจะมาบริจาคตู้คอนเทนเนอร์หกสิบตู้มาละใครจะบริจาคปุ๊บรัฐบาลยังไม่มีใครกระดุกกระดิกแต่ใครจะจะขออะไรปุ๊บบอกไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้มาทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอะไรเนี่ยนะก็อันนี้เราต้องมีทีม เห็นไหมสุดท้ายแล้วก็เราต้องอย่าลังเลอย่าตัดสินต้องมีมูลนิธิต้องมีชมรมสมาคมอะไรก็ว่าไป เห็นไหมปัญหามาละ ปัญหาละ ปัญหายังไงเอ่ย หนึ่งโอ้โห สองโอ้โห ออกมาสาม สี่เห็นไหม ปัญหาคือว่าเนี่ยมันตัวที่ว่าเลขหกเราต้องถ้าหกหกแดงนี่เสียสละละให้ละแต่หกดำเนี่ยมันไม่มีจะให้ละตอนนี้เราให้ไปหมดแล้วทำข้าวกล่องแจกด้วยอันนั้นแจกได้แจกยามันมันต้องต้นสมุนไพรมันก็ต้องมีการซื้อขายแต่มันไม่มีอะไรนะมันไม่ไม่มีต้นทุนมันไม่มีอะไรคล้ายๆว่าอะไรไม่มีอะไรนะ เงินหมดหรือว่าอะไรเนี่ยมันไม่มีอะไรเนี่ยบางทีเหมือนกับว่ามันมาพิสูจน์เราว่ามันควรจะให้ไหมบางคนสังเกตว่าพระเวสสันดรไหมถ้าพระพุทธเจ้าที่เกิดชาติหนึ่งพระเวสสันดรมีคนมาขอลูกขอเมียขอกันหาขอชาลีเดี๋ยวคนตาไม่ดีขอตาแกต้องแบบว่าอะไรนะให้หมดอะไรนะเพราะว่าเหมือนกับว่ามามาทดสอบเหมือนกันคนคนเนี่ยยิ่งยิ่งสังเกตยิ่งใหญ่ยิ่งดังยิ่งอะไรปุ๊บเนี่ยยิ่งรวยเนี่ยมันจะเจอบททดสอบเยอะอ่าทดสอบเยอะอ่าเนี่ยบางทีเนี่ยทำไมว่าเนี่ยยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งยิ่งให้ด้วยไม่มียิ่งให้ด้วยใจไม่ได้แค่เนี่ยใจที่ว่าแบบว่าไม่หวังไม่เอาไม่เป็นอะไรปุ๊บเนี่ยโอ้ข้างบนเห็นว่าอันนี้มันบริสุทธิ์เนี่ยยิ่งการให้ที่บริสุทธิ์ปุ๊บเนี่ยมันยิ่งเด้งกลับมาหลายเท่าเลยอะไรประมาณนี้แหละ ต่อไปเอ๊ะเห็นไหมเลขหกโอ้โหทำไมมันมีแต่เลขหกเนี่ยของคุณคุณวาสนานี่หกอะไรหกข้างหลังเนี่ยมีหกไหม สองสองสองเก้าหนึ่งหนึ่งสองกับอะไร ทั้งบนทั้งล่างแล้วอะไร
สองสองเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองแค่นั้นแหละ
แล้วสองหกแปด สองสองหกแปดอ่ะ สองหกแปดอ่ะวัยวัยวัยกลางคนวัยชราเลยนั่นน่ะ อืมหกเนี่ยเห็นไหมให้เอ่อแล้วก็ต้องเรียนรู้เรียนรู้เลขหกนี่มันเหมือนกันเราถามเรื่องการงานเรียนรู้เรื่องการทำหยุกทำยาเรื่องเรียนรู้เรื่องการเสียสละการบริจาคการให้อ่าแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราให้อย่าให้เราเราการเสียสละหรือว่าการให้เนี่ยมันเหมือนกับว่าอย่าไปให้แบบว่าเหมือนให้อะไรไม่ใช้ปัญญาเราต้องเรียนรู้ว่าให้ต้องใช้ปัญญาเราช่วยเขาเราช่วยคนนี้เขาสามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ไหมหรือว่าเขายังรอแบมืออ้าปากรอเราอยู่นั่นไม่มีข้าวก็รอเราเราสอนเราต้องสอนเขาตกเบ็ดเราต้องเขาวิชาเอาความรู้ให้วิชาเขาเราให้เขามีความรู้มีอะไรปุ๊บเขาไปหาหาตกปลาหาอะไรได้นะแล้วก็สอนเขา ให้คันเบ็ดเขาอ่ะนะทำนองนี้แหละ เลขสามเห็นไหมมันมันต้องอ่าอ่าไง การงานบางครั้งตอนนี้เรามีคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆไหมเนี่ยทำธุรกิจอะไรใหม่ๆไหม
ไม่มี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 คิดอยู่เหมือนกัน
จะเริ่มธุรกิจใหม่ๆ หรือว่าไอ้งานตัวตัวนี้เราไม่อยากจะทำละงานเรื่องช่วยคนหรือว่างานอะไรไม่อยากจะทำละอ่าเพราะว่า เค สิบสาม เนี่ยมันกับเบื่อเบื่องานอันนี้ละอ่างานที่ทำที่อดีตที่กำลังทำอยู่เนี่ยอ่าเบื่อเบื่ออะไรอ่าตอนนี้ให้เคไม่อยากจะเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกันอยู่ที่ตัวเราเองเหมือนกันเห็นไหมขีดมันอยู่ที่ตมาก็คือตัวเราถ้าขีดมันเปิดมาอยู่นี่อ่าเป็นข้างบนต้องเปลี่ยนแปลงอันนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงมันอยู่ที่ตัวเราเราจะทำอันนี้ต่อไปเกี่ยวกับอ่างานงานเรื่องสุขเรื่องยาเรื่องสุขภาพเออก็ทำไปแต่มันเหนื่อยหน่อยนะนะทุกสิ่งทุกอย่างก็
ตัวเราเอง
ตัวเราเองหมดเลยไม่มีใครมานี่ครับเราเราต้องเป็นตัวของตัวเองนะอ่า เลขแปดเห็นไหมมันต้องใช้ทุนเยอะเห็นไหม ต้องบริหารต้องจัดการต้องวางแผน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าการทำองค์กรทำมูลนิธิทำอะไรงานหน้าที่การงานสุดท้ายวางแผนแล้วก็เป็นเงินเป็นทองมันต้องใช้เงินเนี่ยไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้อะไรพวกนี้เรามาดูแผ่นสุดท้ายละจึ๊บเห็นไหมปัญหาอีกละโอ้โหไม่มีเงินมีปัญหาเลยช็อตเลย ไปต่อไม่ได้เลยจบเลย ฮะ ไปต่อไม่ได้เลยอ่ะเปิดมาสี่ใบเห็นไหมของเราเนี่ย
ทำไมยังเป็นอะไร
ต้องพูด
อื
นะ
ม
ต้องพูดเยอะๆด้วย พูดปุ๊บมีปัญหาเออไม่พูดปุ๊บเงินมาเลยเห็นไหมเห็นไหมอยู่ที่ตัวเราเองหมดเลย โอ้โหแค่ขอเบื้องบน หลวงพ่อขอสักสิบล้านเดี๋ยวหลวงพ่อองค์มาให้เอาไปทำอะไรเอาไปช่วยสร้างกำแพงเมืองจีน มาอะไรไหม เราต้องตั้งจิตอธิษฐานตั้งปณิธานต้องพูดต้องอะไรปุ๊บเงินมาเลย ใช่ไหมสังเกตไหมแล้วเราต้องพูดถึงจะได้ตังค์ไม่พูดไม่ได้สตังค์
ต้องพูดด้วย
ต้องพูดด้วยต้องสอนด้วยอะไรด้วยอ่ะต่อไปเรามาดูปัจจุบันนะ
ว่าอันนี้ดีใช่ไหม
ฮะอดีตสิอดีตสิอ่า
ในอดีต
ปึ๊บอ่าปัจจุบันสองสองสี่ ยังงงๆอยู่ไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะตัดสินใจยังไงเรื่องการงานจะเอายังไงดีเลขห้าเนี่ยออกมาต่อมาแล้ว มันก็เป็นงานที่เราทำมาหรือว่าธุรกิจเราที่ทำมาซื้อมาขายไปธุรกิจอิสระทำงานค้าคงค้าขายไม่รู้ตอนตอนนี้เราทำอะไรเกี่ยวอะไรธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเนี่ยค้าขายหรือเปล่าหรืออะไร
ค้าขาย
ค้าขายเนี่ยจะเป็นพวกไหนอ่ะ
พวกน้ำสมุนไพรนั่นแหละ
น้ำสมุนไพรเนี่ยแหละที่ที่เอามาให้ดื่มเนี่ยแหละใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค เนี่ยค้าขายก็ไปได้นะเห็นไหมอ่าเนี่ยอ่าแต่ต้องมีการโปรโมทมีการโฆษณาอ่ามีการสื่อสารให้คนรู้จักกันเยอะๆหน่อยนะสามตัวนี้นะแค่ว่าต้องไปบอกให้คนว่าอันเนี้ยยานี่นะกินแล้วจะขึ้นสวรรค์นะกินแล้วจะตกนรกนะหรือว่าอะไรก็ต้องบอกต้องเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าโฆษณาหน่อยนะอ่าเห็นไหมต้องให้เอ่อบอกว่าเนี่ยกินแล้วแก้กรรมได้หรือว่ากินแล้วรักษาโรคร่างกายได้อะไรบ้างแล้วมะเร็งมะเร็งมะเร็งมะลังอะไรมา
อืมอืม โอ้ย
มามากองมาแกงมาเงงมางองอะไรก็ว่าไปตามตามเนื้อเนื้อน้ำยาเนี่ยนี่แหละก็ต้องบอกว่ารักษาร่างกายอะไรมาลงมะเร็งอะไรก็ว่าไปตามนี้นะ
อืม
แล้วก็เราต้องให้ความรู้ให้มันคนมันจริงด้วยนะพูดพูดว่ารักษาร้อยโรคแต่เอสไหนเรากินไปรักษาได้แค่โรคเดียวคือว่ากินแล้วถ่ายถ่ายตลอดเลยหรืออะไรเนี่ยไม่ได้นะความจริงก็คือความจริงใช่ไหมยาเนี่ยถ้าโฆษณาเกินจริงปุ๊บเป็นไงบ้างสุดท้ายสสจก็เข้าจับอะไรวะ ตอกเส้นหายทุกโรคจากกระดูกหายทุกโรคอ่าคนมารักษามาหายแล้วเก็บโดนเก็บตังค์ไปตั้งแพงอ้าวไม่หายเสร็จเลยจบเลยม้วนเสือเลยเนี่ยกับป้าเชงบ้างใครบ้างเนี่ยสุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงดีอ่า ต้องเรียนรู้แล้วก็ไม่รู้ทำไงสี่นะอ่าเกี่ยวกับอ่า ต้องสร้างทีมงานหรือว่าอ่าอ่าต้องเอาจริงเอาจังใช่ไหมปัญหามาแล้วอืมโอ้อันนี้ปัญหาเยอะเลยเนี่ยงานนี่ปัญหาเยอะมากเลยโผล่มาแล้วนะ โอ้ แม่ต้องตัดสินใจแล้วจะเอาไงดีนะ อยู่ที่ไหนตัวเราเองนะ อ่าต้องแยกแยะให้ดีๆต้องอย่าไปลังเลนะ อ่า
มันห้ามาตลอดเลยเนาะ
อ่าห้ามาตลอดเลยใช่แล้วเลขห้าเนี่ยงานของเราเนี่ยถึงว่าเราต้อง ต้องมีโครงการที่จะขยายไปต่างจังหวัดต่างประเทศไหมหมายถึงว่าส่งออกอ่ะมีไหม
ยังไม่มี
ยังไม่มียังไม่มี connection อะไรใช่ไหมอ่าเนี่ยมันบางทีอาจจะต้องไปส่งออกที่ส่งออกมันจะได้ตังค์เยอะไงเออ เลขเก้าใช่ไหมอ่าบางทีเราต้องอดทนอีกหน่อยหนึ่งอ่าช่วงนี้มันเศรษฐกิจแย่หน่อย
อืม
อ่าต้องตัดสินใจนะอ่าเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเลขเก้ามาแล้วต้องอดทนหน่อยการงานอ่าเก้าบอกว่าเก้านี้ว่าสี่สี่เป็นไงเนี่ยอ่ามันต้องเหนื่อยนิดหน่อย นั้นเลขเจ็ดเราต้องเรียนรู้เยอะๆหน่อยเรียนรู้อ่าและอีกอันหนึ่งไหมอ่ามันต้องมาเกี่ยวกับเชื่อมจิตวิญญาณด้วยนะอ่ายาต้องยานี่ต้องมีเชื่อมจิตวิญญาณด้วย เสร็จแล้วไปสุดท้ายลึบอึ๊บโอ้โหเลขเก้า อืมเห็นไหม รู้ไหมว่าทำไมเลขเก้ามันออกไหมเก้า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 หมดเลยไหมเก้าเก้าของเรารหัสของเราดูเนี่ยสองเจ็ดเก้าไหมที่บอก เลขเก้าช่วงวัยกลางคนปัจจุบันเนี่ย ห้าสิบสามอ่ะเราไปมองดูห้าเจ็ดเก้าสองเก้าหนึ่งหนึ่งสองสองเจ็ดเก้าสองหกแปดอ่า เห็นหรือเปล่า จะมาจำพวกเราได้หมดแล้วเนี่ย งงไหม เนี่ยของเราเนี่ยหน้าที่การงานของเราเนี่ยต้องเสียสละต้องให้ต้องทำให้ความรู้คนให้เลยคน
มันโชว์ด้านจิตวิญญาณขึ้นมาด้วยอาจารย์
อ่า ใช่โชว์ด้านจิตวิญญาณขึ้นมาด้วยใช่ คือว่าต้องทำงานเกี่ยวกับด้านบวกกับด้านจิตวิญญาณด้วยไม่ใช่ว่าแค่กายแค่นั้นนะนะไอ้สี่นี่กายใช่ไหมหกนี่หกนี่เกี่ยวกับจิตใช่ไหมอ่าเก้านี่จิตวิญญาณอืม
อืม อืม
อืม
โชว์ขึ้นมานะจิตวิญญาณขึ้นมา
อืมเนี่ย ต้องลงมือทำอย่าแต่แต่ฝันแต่ไม่ลงมือทำอ่ะสุดท้าย จบหมดเวลาตัดครึ่ง หงาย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 
ดูป่ะ
อะไรเนี่ย สิบเอ็ดอ่ะโอ้โหสิบเอ็ดใบอ่ะเอาหงายไว้สิบเอ็ดใบก็อ่ะ
ดูดิ
อ่าวางไว้นั่นนะ
ฉีดแบบนี้
หนึ่งเห็นไหมเลขหกออกมาละสอง สาม สี่ ห้า หก
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่าโอ้การงานออกมานี่ไงใช่ไหมเลขหกเนี่ยงานเราต้องเสียสละเยอะๆไหมแล้วก็ต้องตัดสินใจทำลงมือทำเลยไม่ต้องกลัวเสียสละเยอะๆแล้วก็เนี่ยต้องสร้างทีมเยอะๆอ่าแล้วก็ให้เป็นตัวของตัวเองเห็นไหมแล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องแปลกใหม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่นเห็นไหมอ่าแล้วก็ สองสองสี่มันเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปได้สำเร็จนะเห็นไหมมีเนี่ยเนี่ยออกมาตั้งหลายตัวเนี่ยสำเร็จเนี่ยเริ่มต้นอะไรเนี่ยสำเร็จได้ อ่าเห็นไหมลงมาแปดนะต้องพูดเยอะๆไหมสุดท้ายเนี่ย success สำเร็จงานของเราตอนนี้ก็ยังสำเร็จอยู่มันก็ยังดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น รู้สึกไหม ก็ทำต่อไป อ่ะจบ
โดยโดยรวมก็คือสำเร็จ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จอ่าโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะได้เงินเยอะด้วยเดี๋ยวจะได้ทองเส้นใหญ่กว่าเดิมด้วย
ผู้สาธุ
ตอนนี้ทองขึ้นด้วย เอ๊ะแต่มาทำไมไปทองทองเนี่ยไม่ไม่ไปใบตองบ้างเนี่ย
นะ
เอาเอา
อ่ะเร็วเร็ว
อ้าวต่อเร็วเร็วใครมาเร็วเร็วพี่ติ่งเข้ามา
ใครจะเอาเอา
เอา
เร็ว
เหลือเหลือสองหัวข้อให้
เร็ว
เข้ามาเลย
เลือก
อ่ะ
เหลืออ่ะ
ใคร
คลินิกเราว่ายังไงก็ว่าไป
อะไร
เหลือ
อืม
เออ
เหลือสุขภาพกับความรัก
อ่า
น่า เอาความรักเลยไหม โชว์ความรักเลยไหมพี่
โอ้
เอ๋แหมนะ
ความรักต้องสุดท้ายความรักต้องสุดท้าย
แหม
อ่
เนาะ
โอ้ความรักสุดท้ายเหรอ
า
โอ้อีกแล้วเหรอ
สุขภาพกัน
เอาสุขภาพ
สุขภาพอะ
ครับ ความรักนั้นยกให้ใบตอง
นี
นี่ บอกพ้นพี่ตอง บอกแล้ว
ไม่พ้นหันซ้ายหันขวา
โดนทุกดอกอะ
น้องชมดอกดอก
โดนทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
อุตส่าห์ขยับเก้าอี้แล้ว จะปิดแล้วพับใหม่
สุขภาพ